สมบัติผู้ดีภาค 5 ผู้ดีย่อมเป็นผู้มีสง่า กายจริยาคือ 1. ย่อมมีกริยาอันผึ่งผายองอาจ 2. จะยืน นั่ง ย่อมอยู่ในลำดับอันสมควร ไม่เป็นผู้แอบหลังคนหรือหลีกเข้ามุม 3. ย่อมไม่เป็นผู้สะทกสะท้าน งกเงิน หยุดหยุดยั้งยั้ง วจีจริยา คือ 1. ย่อมพูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยความ ไม่อุบอิบอ้อมแอม มโนจริยา คือ 1. ย่อมมีความรู้จักงาม รู้จักดี 2. ย่อมมีอัธยาศัยอันกว้างขวาง เข้าไหนเข้าได้ 3. ย่อมมีอัธยาศัยเป็นนักเลง ใครจะพูดหรือเล่นอันใด ก็เข้าใจและต่อติด 4. ย่อมมีความเข้าใจว่องไว ไหวพริบรู้เท่าถึงการ 5. ย่อมมีใจอันองอาจกล้าหาญ